ณ บัดนี้ ขอเชิญท่านสดับฟัง คติธรรมและคำสอนของท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์พุทธทาสภิกขุ แห่งสวนโมกขพลาราม อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เรื่อง คู่มือมนุษย์
บทนำเรื่อง ของท่านประธานมูลนิธิเผยแพร่ชีวิตประเสริฐ นายวิโรจน์สิริอัต ทำไมข้าพเจ้า จึงต้องพยายามเป็นมนุษย์ให้ได้ แม้ว่าบิดามารดาและบรรพบุรุษของข้าพเจ้า จะนับถือพุทธศาสนา เมื่อเยาว์วัย ข้าพเจ้าก็เคยไปวัดทำบุญไหว้พระกับท่าน แต่ก็ไม่รู้ความหมายของการกระทำนั้นเลย แต่เมื่อข้าพเจ้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ครั้งหนึ่งเคยคิดว่า ศาสนาไม่จำเป็นแก่คนเราเลย โดยคิดว่า คนเราหากมีเงินเพื่อซื้อหาสิ่งที่ตนปรารถนา ก็เป็นการเพียงพอแล้ว และยังเห็นไปว่า หากไปมีศาสนาเข้า จะเป็นการเพิ่มภาระหน้าที่โดยไม่จำเป็นเลย ข้าพเจ้า จึงกลายเป็นคนไม่มีศาสนาอยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาข้าพเจ้าเกิดความคิดขึ้นว่า คนเรานี้ ไม่เห็นมีอะไร วันหนึ่งวันหนึ่ง เช้าขึ้นก็กิน ทำงาน เที่ยวเตร่ เสพกาม แล้วนอน ซ้ำๆซากๆ ไม่เห็นมีแก่นสารอะไรเลย ถ้าเช่นนั้น คนเราเกิดมาทำไม ทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกันแน่ ข้าพเจ้าตั้งปัญหาถามตนเอง และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย เช่นว่า ชีวิตคืออะไร ทำอย่างไร จึงจะได้หรือพบสิ่งที่ชีวิตต้องการนั้น แต่ข้าพเจ้า ก็ไม่สามารถตอบปัญหาชีวิตดังกล่าวได้ ปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ข้าพเจ้าโชคดีอย่างประหลาด ที่ได้พบหนังสือเล่มนี้ ชื่อแปลกดี คู่มือมนุษย์ มนุษย์จำต้องมีคู่มือด้วยเหรอ ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์หรือเปล่า ขณะนั้น ข้าพเจ้าเข้าใจเอาง่ายๆว่า คนคือมนุษย์ มนุษย์ก็คือคน ไม่ต่างกัน ซึ่งความจริงต่างกันไกล ข้าพเจ้าได้อ่านเพียงจบแรก ข้าพเจ้าก็ได้แนวคำตอบ ในปัญหาชีวิตดังกล่าว เป็นแนวลางๆขึ้นมาบ้าง และเมื่อได้อ่านเที่ยวต่อๆไป คำตอบในปัญหาชีวิตดังกล่าว ก็กระจ่างขึ้นทุกที เมื่อข้าพเจ้าได้ศึกษาคู่มือมนุษย์ และงานของท่านพุทธทาสภิกขุมาพอสมควร ข้าพเจ้าจึงรู้ว่า เดิมข้าพเจ้าเป็นอะไรก็บอกไม่ถูก แต่ก็เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานอยู่สี่ประการ คือรู้จักแต่เรื่องกลัว กิน นอน เสพกาม และคิดแต่เรื่องทรัพย์สินเงินตรา และอุปกรณ์ ให้ได้สิ่งดังกล่าวเท่านั้น แต่เมื่อข้าพเจ้า ได้ศึกษาธรรมะ จึงทราบว่า ทรัพย์เป็นเพียงเครื่องนำมาซึ่งความปลื้มใจแบบชาวโลกเท่านั้น แต่ไม่ทำให้คนแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์คือผู้มีใจสูง ชนิดที่กิเลสตัณหาอุปทาน อันเป็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ท่วมทับไม่ได้ เมื่อท่วมทับไม่ได้ เขาผู้มีใจสูงก็เป็นผู้ชนะทุกข์ หรือปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิง ดังนั้น สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์เราควรจะได้นั้นก็คือ ความไม่มีทุกข์ โดยเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์นั่นเอง ท่านพุทธทาส ชุบชีวิตของข้าพเจ้า เพราะท่านทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความเป็นสัตว์เดรัจฉาน พ้นจากการทำลายชีวิตตนเอง ตลอดจนพ้นทุกข์จากทุกสิ่ง ที่ข้าพเจ้า และทุกชีวิตไม่พึงปรารถนา ท่านทำให้ข้าพเจ้าได้พบแนวทางชีวิตที่ถูกต้อง กล่าวคือ มุ่งไปสู่ความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ดังกล่าวแล้ว ข้าพเจ้าจึงบูชาท่านอย่างสูงสุดและจริงใจ บัดนี้ ข้าพเจ้าภาคภูมิใจอย่างเหลือเกิน ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สมตามความหมายของคำคำนี้ และได้พบพระพุทธศาสนา ตรงกันข้าม หากข้าพเจ้า ไม่ได้พบพระพุทธศาสนา หรือแนวทางชีวิตดังกล่าวมาแล้ว ข้าพเจ้า ก็เสียชาติเกิด คู่มือมนุษย์ที่ได้จัดทำขึ้นในครั้งนี้ ได้บันทึกจากการเรียบเรียงของคุณปุ่นจงประเสริฐ ผู้จุดประกายแห่งชีวิตให้กับมวลมนุษย์ บุญกุศล อันจักบังเกิดขึ้นจากการกระทำในครั้งนี้ ขออุทิศแด่ คุณปุ่นจงประเสริฐ ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่ง ด้วยความสุจริตและหวังดี จาก ธรรมสภา